สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ที่แปลงถั่วฝักยาวอีกแปลงหนึ่งของสวนป้านิ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มการใส่ปุ๋ยให้ถั่วฝักยาว ปุ๋ยของเราจะเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ที่เราเตรียมมาไว้แล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ ปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ เราจะทำการใส่1ช้อนต่อ1หลุมหรือว่า1ต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยค่ะ เพิ่มแคลเซียมให้ต้นถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะทำไปแบบนี้ ตอนนี้ถั่วฝักยาวเราอายุประมาณ 20 วัน ข้างๆถั่วฝักยาวก็จะเป็นแปลงมะเขือ มะเขือก็กำลังสวยนะคะพี่น้อง ถั่วฝักยาวก็กำลังสวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะใส่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบนะคะเราปลูกหลังบ้านค่ะ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ปลอดสาร และตอนนี้เรามีผลผลิตเริ่มออกแล้วก็คือมะเขือ หากพี่น้องท่านใดสนใจมะเขือนะคะ สั่งจองได้ในเพจนะคะ ป้านิ่มสวนเกษตรอินทรีย์ ป้านิ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ สั่งได้เลยค่ะในเพจนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ตอนนี้เรามาดูถั่วฝักยาวกัน ถั่วก็เริ่มจะมีแมลงเข้ามากิน แต่เราก็ใช้น้ำขี้เถ้าในการฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีนึง ตอนที่ถั่วเริ่มให้ผลผลิตนะคะ ว่าผลผลิตเขาจะเป็นยังไงมั่ง ในคลิปนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยเปลือกไข่เพิ่มแคลเซียมให้ถั่วฝักยาว และในคลิปนี้ป้าก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำใส่ปุ๋ยให้ถั่วฝักยาวให้เสร็จ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ